สวัสดีค่ะ
ครับ
ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Pinnacle Vibes นะคะ
เราต้องให้ความจริงใจกับว่าเฮ้ยคดีนี้เป็นอย่างนี้คดีนี้เป็นอย่างนี้โอกาสเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ
อืม
อย่างเงี้ยมันจะได้ใจกว่าแล้วเวลาทำงานเราจะทำงานง่ายและสบายใจ
อืม
ข้อเท็จจริงที่ได้มาเนี่ย มันเป็นข้อเท็จจริงจริงหรือไม่ปัญหาคืออยู่ตรงนี้
อืม
เอาง่ายๆเลย เราไปเที่ยวมาเมียถาม ไปเที่ยวไหมไม่ได้ไปเที่ยว
อันนี้เรื่องจริงใช่ไหมคะ
เอาเรื่องจริง เอาเอาเอาง่ายๆถูกต้องไหมในธุรกิจของทนายความเนี่ย
ค่ะ
มันมองเป็นธุรกิจไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้
ผมมองผมมองเรื่องความซื่อสัตย์นะ
ค่ะ
ความซื่อสัตย์ต่อลูกความ การจะเป็นทนายที่ดีได้ต้องอดทน
อืม
อดทนพอสมควร
อืม
คดีประเภทยาเสพติดคดีข่มขืนกระทำชำเราคดีฆ่าคนตายเราไม่ได้แบ่งประเภทเราแบ่งคนเราแนะนำว่าข้อเท็จจริงกับข้อกฎหมายไปอย่างเงี้ยแต่เขาหักมุมไปอีกแบบนึงอันนี้จะรู้สึกลำบากใจ
อืม
มาจากครอบครัวที่ระดับคำว่ารากหญ้า
อือฮึ
รากหญ้าเลยพ่อแม่กับทางครอบครัวเนี่ย ค่อนข้างยากจนแล้วก็มีลูกเยอะ
อืม อืม
เราเราเราต้องแก่เกินตัว หลังจากนั้นพอถึงจุดจุดหนึ่งด้วยความที่ครอบครัว
อืม
ลูกมันโตขึ้นภาระมันเยอะขึ้นผมก็เลยต้องไปเป็นเด็กวัด
อืม